สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรอุศนิสาสิงห์โตทองนะคะ เป็นเภสัชกรที่โรงพยาบาลเอกชล 2 ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับยาเบาหวานนะคะ โดยยาเบาหวานนะคะจะมีอยู่ 2 ประเภทค่ะ ประเภทแรกจะเป็นยาเบาหวานชนิดรับประทานนะคะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งเป็นยาเบาหวานชนิดฉีดยาอินซูลินค่ะ โดยยาเบาหวานนะคะ ชนิดรับประทานจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกนะคะ คือยาที่กระตุ้นการทำงานของตับอ่อนนะคะ ให้สร้างอินซูลินค่ะ โดยยากลุ่มนี้นะคะจะให้รับประทานโดยการกินก่อนอาหาร 30 นาทีค่ะ กลุ่มที่2นะคะจะเป็นยาที่ไปส่งเสริมการทำงานของอินซูลินนะคะ โดยยากลุ่มนี้นะคะจะให้กินหลังอาหาร 30 นาทีค่ะ และยากลุ่มสุดท้ายนะคะ คือยากลุ่มที่ไปขัดขวางการดูดซึมของอินซูลินนะคะ โดยจะให้กินพร้อมอาหารค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ายาทั้ง 3 กลุ่มนี้นะคะ มีวิธีการกินที่แตกต่างกันออกไปค่ะ แต่ข้อที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือต้องรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ไม่ขาดยาค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นยาฉีดอินซูลินนะคะ ยาฉีดอินซูลินนะคะ มีทั้งหมด 2 ชนิดค่ะ ก็คือมีชนิดน้ำใสและน้ำขุ่นค่ะ หากต้องใช้ทั้ง 2 ชนิดร่วมกันเนี่ย ผู้ป่วยต้องใช้กระบอกยาฉีดอินซูลินชนิดน้ำใสก่อนนะคะ แล้วจึงดูดชนิดน้ำขุ่นขึ้นมาค่ะ เพื่อผสมยาให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นฉีดเข้าใต้ผิวหนังค่ะ ข้อที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือยาอินซูลินเนี่ยต้องเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ ที่ไม่ใช่ช่องแช่แข็ง เมื่อจะใช้ก็ให้นำออกมาจากตู้เย็นแล้วก็คลึงที่ฝ่ามือทั้งสองข้างนะคะ เพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยเทียบเท่ากับร่างกาย เพื่อลดอาการปวดเวลาฉีดยาค่ะ ดังนั้นนะคะก็เวลาที่คนไข้มารับยาที่โรงพยาบาลนะคะ ควรที่จะมีกระติกน้ำแข็ง เพื่อเก็บยาอินซูลินนะคะ แล้วระหว่างที่เดินทางจากโรงพยาบาลไปถึงบ้านค่ะ เพราะว่าหากที่ยาอินซูลินเนี่ยโดนความร้อนหรือว่าแสงแดดนะคะ จะทำให้ยาเสื่อมคุณภาพค่ะ แล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพในการใช้ยาลดลงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสาธิตนะคะ การฉีดปากกาอินซูลินนะคะ โดยปากกาที่คนไข้จะได้รับอะค่ะ อุปกรณ์ที่คนไข้จะได้รับมีอยู่ 3 อย่างนะคะ ก็คือมีปากกาค่ะ เข็มฉีดยานะคะ แล้วก็ ยาฉีดอินซูลินค่ะ เริ่มจากนะคะ ปลอกปากกานะคะ ก็จะมีอยู่ 3 อย่างค่ะ ก็จะมีปลอกปากกานะคะ ที่บรรจุใส่หลอดยาค่ะ แล้วก็ ก้านฉีดอินซูลินค่ะ เราจะทำการประกอบ 3 ส่วนนี้เข้าด้วยกันนะคะ โดยเริ่มจากนะคะ เราจะเอายาออกมาจากตู้เย็นนะคะ ยานะคะเป็นยาเย็นอยู่เนาะ เราก็จะทำการคลึงยานะคะ ที่ฝ่ามือให้เข้ากับอุณหภูมิร่างกายก่อนค่ะ เพื่อลดอาการบาดเจ็บระหว่างฉีดยานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเอาสำลีชุบแอลกอฮอล์นะคะ เช็ดบริเวณที่จุกยางค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการใส่ ยาเข้าไปในที่บรรจุยาค่ะ โดยเอา ด้านจุกยางนะคะ ใส่ลงไปก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการ ประกอบร่าง ปากกาฉีดยาอินซูลินนะคะ โดย หมุนให้เกลียวล็อกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการเปิดหัวเข็มออกค่ะ แล้วก็ หมุนเกลียวหัวเข็มนะคะ ให้ล็อกค่ะ หัวเข็มนะคะก็จะมีอยู่2ฝานะคะ ฝาให้ดึงฝาแรกออกก่อนนะคะ แล้วก็ดึงฝาที่2ออกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเช็คว่าหัวเข็มตันหรือไม่นะคะ โดย เราจะทำการ หมุนยาค่ะ อยู่ที่เลข2นะคะ แล้วก็ดันยาขึ้นค่ะ ถ้าทำแล้วยาไม่ออกมานะคะ ก็แปลว่า หัวเข็มตันค่ะ ถ้าทำไปประมาณ 3-4 ครั้งแล้วยายังไม่ออกมานะคะ ให้แนะนำว่าให้เปลี่ยนหัวเข็มค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการ หมุนนะคะ เพื่อให้ได้ปริมาณยาที่เราต้องการนะคะ สมมติว่าเราต้องการ8 ยูนิตนะคะ เราก็เอาเลข8นะคะมา อยู่ที่บริเวณรูปศรนะคะ นั่นคือแปลว่าเราต้องการยาที่8 ยูนิตค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการฉีดยาเข้าไปที่หน้าท้องของเรานะคะ โดยการจับปากกาให้เหมือน จับหลอดปากกาให้เหมือนการจับปากกาค่ะ ฉีดเข้าไปนะคะที่บริเวณ หน้าท้องนะคะ ตรงๆเลยประมาณ 90 องศาค่ะ ค้างไว้นะคะ แล้วก็กด ปลายปากกาออกค่ะ จนสุดนะคะ ค้างไว้ประมาณ 10 วินาที แล้วก็ดึงปากกาออกตรงๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะไม่ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดบริเวณหัวเข็มนะคะ เพราะว่าจะทำให้สารเคลือบบริเวณหัวเข็มเนี่ยหายไปค่ะ ทำให้เราเกิดอาการบาดเจ็บระหว่างฉีดยาได้ค่ะ หลังจากที่ใช้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิด ปอกเข็มนะคะ ด้วย ฝาเข็มนะคะ ที่เป็นฝาข้างในที่สุดอันเดียวค่ะ แล้วก็ปิดปลอกปากกาค่ะ หลังจากนั้นเราก็จดบันทึกนะคะ การฉีดยาอินซูลินลงสมุดบันทึกค่ะ สำหรับผลข้างเคียงของการฉีดอินซูลินนะคะ ก็ ในผู้ป่วยบางรายนะคะ อาจจะมีอาการแพ้หรือว่ามี ผื่นขึ้นบริเวณที่ฉีดได้ค่ะ หรือว่าในผู้ป่วยบางรายนะคะ อาจจะมีภาวะน้ำตาลต่ำได้ค่ะ ก็คือมีอาการใจสั่นนะคะ หน้ามืดเหงื่อออกนะคะ หัวใจเต้นเร็วได้ค่ะ ถ้ามีอาการเหล่านี้นะคะ แล้วผู้ป่วยยังรู้สึกตัวดีอยู่เนี่ย ก็แนะนำให้ หาขนมหวานนะคะ หรือว่ากินลูกอมค่ะ หรือว่าจะเป็นผลไม้ที่มีรสหวานนะคะ เช่น ส้มหรือกล้วยน้ำว้าแทนได้ค่ะ แต่ถ้าหากผู้ป่วยเนี่ยมีอาการ หมดสตินะคะ หรือว่าไม่รู้สึกตัวเนี่ย ก็ให้รีบนำกลับมาส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ